อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่ง และกดจอยเลือกเลเวล 1 2 3 เป็นการช่วยเหลือพวกเรานะครับ ซันจากบล็อกหอที่ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้อาร์ตมันป๊อปเราอยู่กับรายการโสตประสาทแด วันนี้มันก็มีหลายคนพูดถึง <coughs> หูฟังตัวหนึ่งที่มันมีรุ่นพี่รุ่นน้องคนอยากรู้ทั้งคู่ เราจะไม่รีวิวตัวนี้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นกูจับมารีวิวทีเดียวเลยว่าใครเหมาะกับตัวไหนและตัวไหนดีไม่ดียังไงนะครับ ปราม FIIL CC Nano และตรึม FIIL CC Pro 2 รุ่นเลย 2 รุ่นนี้เราจะเอามาชนกันถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถเทียบกันได้นะ เราจะออกแนวว่าใครควรจะใช้แบบไหนก่อนอื่นก็ต้อง unbox เดี๋ยวจะ unbox ทั้งคู่เลยนะ อันนี้เป็น CC Nano นะครับซิงซิงซิง นี่นะครับข้างใน ดี นี่ก็เป็นคู่มือนู่นนี่ไป App Store นี่นะครับตัวเคสนะครับ ข้างหน้ามันเขียนอะไรวะ Metal อ่ะเดี๋ยวก่อน ดูข้างล่างดูข้างล่างอ่ะไม่ต้องแกะดูเนาะ เฮ้ยมันมี cleaning stick ด้วยนะครับ นี่ cleaning stick อ๋อ นะขอดูก่อนเป็นยังไงวะ อ๋อ ไอ้เหี้ยก็ cotton bud ครับ แถมให้หนึ่งอัน เป็นบุญคุณมากเลยเหี้ยเพราะว่ามันเป็น earbud ไง มันก็จะไม่มี ear fit นะครับ ก็อีกอันก็จะเป็น USB-C ทีนี้เรามาดูเคสกันเลยครับดูเคสกันเลยครับ นี่ ก็ดูเป็นเหล็กๆไป ขอถอดแว่นดีกว่าแกะดูก่อนนะครับ น้ำหนักดีน้ำหนักดีแน่นๆนะเป็นเหล็ก ดูเป็นเหล็กดี ต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกันข้างหลังข้างล่างนี่ก็จะเป็น USB-C นะครับ เฮ้ย ดีดีดีน้ำหนักดีชอบนะ เนี่ย ดีไม่ดึงยากด้วย ดึงไม่ยาก ใช้ภาษาไทยที่ถูก ดึงไม่ยาก ทีนี้ครับเรามาดูกันว่าสเปคคร่าวๆก่อน สเปคคร่าวๆเป็น Bluetooth 5.2 อยู่แล้ว ไม่มีอะไร Dual Mic 30 ชั่วโมงแบตเตอรี่ Low Latency Mode แค่นี้แหละ มันทำอะไรมากไม่ได้แล้วมันเป็น earbud เดี๋ยว sync ก่อน ดึง เห็นแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว เราก็กด จึ๊กปรึมเป็น AAC นะครับ เป็นโค้ด AAC นี่ดูเคสใกล้ๆครับ นี่เฉพาะเคสนะ วัสดุดีมาก ดีเลย ดีมากๆ ดีมากๆ ค่อนข้างแข็งแรงเลยอะแบบดีเลย วัสดุ โอเคมากๆ ส่วนหูฟังนะครับ นี่ดีเหมือนกัน ดีมากๆเหมือนกัน ดูแข็งแรงมาก คือเราไม่ชอบดีไซน์ขนาดนั้น แต่ว่าวัสดุแบบดีเลยอะไม่มีส่วนไหนเลยนะครับ ในนี้ที่จะดูรู้สึกว่าห่วยอะดูดีหมดเลยอ่ะทีนี้เรามาทดลองใส่หูดูนะครับไปได้ไหมปรึม นี่ครับกิมมิคเขาก็จะเป็นเราดึงจุ๊บเข้ามานะ นี่เป็นกิมมิคเขา ไม่ได้ใส่ earbud นาน Headset connected คือด้วยความที่เราไม่รู้อาจจะเป็นเพราะเราใส่ in-ear บ่อยมั้ง เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอยู่อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะ CC Pro ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามา test เสียงพร้อมกันนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ Unbox ตัวนี้ปรึม FIIL CC Pro ปึ้มแกะแล้วแกะแล้วก็ตาตาโอเค โห ว้าว ลักษณะคล้ายๆกันเนาะดูเป็น metal แบรนด์นี้เขาดูดีเนาะ เดี๋ยวดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้าง จึ๊บข้างใต้ก็มีหนึ่งนะครับ มีคู่มือ ว้าว นี่นะครับ ข้างในก็จะมีสาย USB นะครับ แล้วก็มี ear fit อีก 2 คู่สเปคคร่าวๆนะครับ สเปคคร่าวๆคือ เป็น Hybrid ANC ใช้ไมค์3ตัว เวลาฟังใช้เวลาได้ 30 up อันนี้ก็ต้องดูว่า ANC เปิดเราได้แค่ไหนด้วย Low latency support เขาบอกว่า Noise Cancelling mode เนี่ย reduce ได้ 36 dB นะครับ ถ้าแบบตัวแพงๆ มันจะแบบได้ประมาณ 42 อะไรเงี้ยถ้าเกิดนึกไม่ออกเนี่ย 60 เนี่ยมันประมาณเสียงอยู่ในห้องที่คนพูดคุยอ่ะจะประมาณ 60 ถ้าออกไปนอกถนนน่ะจะประมาณ 90 โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูครับ เป็นไงนะครับ ก่อนอื่นขอ sync ก่อนนะครับ แบบ in ear เนี่ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยควรจะขึ้นเลยเวลาเปิดนะครับ เพราะราคาก็ ใช้ได้นะ ตัวนี้ราคาเราไล่ๆกับพวก NeoBuds ดูนะครับ ปรึม เป็น AAC นะครับ เป็นโค้ด AAC เหมือนกัน มาดูวัสดุครับ วัสดุของ Pro นี่ ก็เหมือนตัว CC Nano เมื่อกี้เลยดูเป็นเหล็ก แต่ว่า ส่วนตัวเราว่า Nano ดีกว่า อันนี้ดูยังมีความเป็น กองแกงอยู่ ยังมีความเนี่ยเห็นไหมยังมีความกองแกงอยู่ ยังไม่ได้ firm แบบ ถ้าเกิดสมมตินะให้คะแนนเคสเนี่ย นาโนดีกว่า มีความไม่ metallic ขนาดนั้น แต่ว่าตัวหูครับเหมือนกันเลย ตัวหูนี้เหมือนกัน ใช้ได้ ความรู้สึกไง โอเคใส่ไม่ยากคล้ายๆที่เราใส่มา ไม่ได้แบบดีมากแต่ว่าก็ไม่ได้ยาก จุดทัชจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ก้านไม่ต้องบีบไม่ได้พินช์เอาล่ะครับทีนี้พอเรา แงะแกะกล่องกันมาทั้งคู่แล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบเสียงกันเลยครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับเรามาลอง test เจ้านาโนก่อนนะครับเราจะเอามาตรฐานความเป็น <laughs> earbud นะเช่นแบบเสียงย่านต่ำหรือแบบอะไรเข้าอะไรเงี้ย ต้องเข้าใจ ธรรมชาติของ earbud ด้วยนะครับเสร็จข้อไหนเนี่ยชอบวัสดุดีมาก เรามาเริ่มจากเพลงที่1กันเลยนะครับ รีวิว1 FIIL CC Nano ครับหูเฮ้ย ดีเว้ย ของเขาดีโอ้โอ้โอ้ไม่ได้ฟัง earbud ดีๆนานแล้วเนาะ earbud ตัวนี้ดีเลยครับต้องบอกว่าคือฟังเพลงเดียวก็รู้ว่าแม่งดีอ่ะหนึ่งเลยข้อที่1นะครับ กำลังขับค่อนข้างโอเคมากคือเพียงพอต่อความรู้สึกที่จะแบบว่าไม่อ้อยส้อยไม่เอื่อยเฉื่อยอ่ะคือมาแล้วพุ่งได้ฟังแล้วโอเคเลยอย่างเงี้ยไม่ได้แบบ ปั้วเปี้ยส่วนใหญ่เนี่ย earbud ข้อเสียคือมันปั้วเปี้ยเพราะความเป็น earbud ของมันนี่แหละแต่เนี้ยพลังเยอะพลังเยอะมวลมาดีเลยแล้วก็ย่านต่ำเนี่ยที่ซึ่งเป็นปัญหา earbud เราต้องฟังแบบ earbud ใช่ไหมเพราะว่ามันจะแบบไม่ได้แบบโอ้มาคลุมอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมีให้รู้สึกมีให้ได้ยินเป็นเม็ดๆซึ่งดีมากแต่ที่เด่นมากๆคือกลางดีมากๆนะครับดีมากๆแล้วก็การพัวพันนี่ไม่มีเลยถือว่าเคลียร์มากนะเป็นหูฟังที่สะอาดมากแล้วก็ย่านสูงอาจจะไม่ได้แบบเฟี้ยวฟ้าวมากแต่ว่าอยู่ใน balancing ที่ดี stage อยู่ในระดับกลางๆแต่ว่านอกนั้นดีหมดเลย อู้ว้าวเลยว้าวเลยต่อไปเดี๋ยวเรามาลองเพลงที่2ก่อนครับเพลงที่2รีวิว2ครับ FIIL CC Nano ยังเยี่ยมอยู่ครับยังรู้สึกว่า Mixing ดีอันนี้จะทำให้เห็นชัดว่า Mixing ดีคือได้ยินเครื่องตีครบทุกชิ้นแล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้หนา คือมันหนาไม่ได้ด้วยความที่มันเป็น earbud เนาะมันก็หนาเท่าที่สุดเท่าที่มันจะหนาได้เราจะไปวัดด้วยแบบ in-ear ไม่ได้เนาะเพราะมันจะแบบเม็ดใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบชัดเป็นเม็ดๆตึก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 ไปซึ่งเคลียร์แล้วก็ ฟังสบาย แต่ก็มีบ้างตรงย่านกลางนะครับ พอย่านกลางขึ้นมาเนี่ย เฉียดเฉียดจะบาดเหมือนกัน แต่ว่ายังฟังได้ยังโอเคอยู่น่ากลัวนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าถือว่ายังน่าประทับใจอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเพลงที่ 3 กันดูนะครับ
I fell for you has gone away to another place.
รีวิว 3 ครับ อันเนี้ยจะเริ่มเห็นปัญหาของมันบ้างนะครับ ก็คือย่านกลางอะไรเงี้ยขึ้นไปสำหรับเพลงที่มันตึบๆหรือ detail เยอะๆ detail แหลมๆตรงนี้ มันเฉียดจะไม่ไหวเหมือนกัน คือเฉียดจะแสบหูเหมือนกัน แต่ว่าพอแบนมาปุ๊บก็เอาอยู่ รู้สึกว่ากลับสู่สภาพปกติได้ แต่แบบเหมือนมันไม่เหมาะกับเพลงที่มี detail แหลมๆเยอะ เพราะว่า อาจจะฟังแล้วปวดหูหรือนานๆแล้วล้าได้นะแต่ฟังได้ไหมฟังได้เอาอยู่ไหมเอาอยู่ detail เหมือนเดิมก็คือเก็บรายละเอียดได้ดี แต่ว่าไม่ได้แบบ มาเป็นลูกๆขนาดนั้นอยู่แล้วอะมันเป็น earbud อะเอาอะไรกับมันวะ mixing ดีละกัน stage ก็ค่อนข้างไปทางกว้างค่อนข้างจะนะค่อนข้างถือว่า ผ่าน ทีนี้นะครับเรามาทดลองกับ FIIL CC Pro กันบ้างนะครับ ดูว่าเสียไหมอันนี้ จัดเต็ม test ANC ก่อนเลย จับ test ANC ก่อน 39 dB นะครับ ใส่กึกกึกกึก เปิดแอร์ครับ โอเค พอใช้ได้ เอาเรียกว่ามีไว้ประดับบารมี <laughs> พอให้เบาลงได้ครับ ครึ่งหนึ่งอ่ะเบาลงประมาณครึ่งหนึ่งได้อยู่ แต่จะไปเทียบกับตัวแพงๆแบบตัวดีๆกว่านี้ ก็คงสู้ไม่ได้ แต่ว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวลอง transparent ดิ ประเด็นคือ transparent ทำไง จะต้องโหลดแอปมั้ง นี่นะครับ แอปที่ใช้ก็จะเป็นแอปชื่อ FIIL Plus นะครับ พอเข้ามาเนี่ยมันจะเห็นเลยเขาก็จะแบบแสดงสถานะนะครับ เคสเท่าไหร่ หูฟังเท่าไหร่ อันนี้ก็จะสามารถ custom EQ ได้นะครับ แต่ว่าเราจะฟังแฟลตหมดนะครับ มันจะมีโหมดนี่นะครับ มันจะมี Noise Cancelling ใช่ไหม แล้วก็จะมี Wind Cancel ด้วยนะตัดเฉพาะลมสมมติ Monitor Mode อันนี้คือ เสียงปกติข้างนอก ใช้ได้นะ เรียกว่าใช้ได้ อาจจะแหลมหน่อย <laughs> อาจจะคือไมค์มันอะไมค์อันนี้คือต้องเข้าใจนะ เวลามันแบบ ฟังเสียงจากข้างนอกเนี่ยมันฟังผ่านไมค์นะครับ อันนี้นะครับเขาก็จะสามารถให้ดูได้ว่าคุณจะปรับอะไรได้บ้างนะครับ เป็น mapping เดี๋ยวเรามา test ก่อนนะครับ เอา noise cancelling ก่อน ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ANC พอใช้ได้ transparent พอใช้ได้ โอเค ถือว่าทำงานได้โอเคนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบเสียงกันเลย รีวิวหนึ่งครับ โอ้เย่มันคือเหมือน FIIL CC Nano ที่เป็น in-ear แล้ว คือแน่นมีมวลที่ดีแบบ อันนี้คือ 2 ข้อเลยนะ ที่เป็นเด่นมากของไอ้ตัวเนี้ยคือ มวลดี 2 คือแบบความ punchy มันอะ punchy มันจะแน่นมาเป็นลูกปุ๊กปากปุ๊กปากดีมากเลยอะคือมีพลังก็มวลมาที่สำคัญเลยคือย่านไม่ตีกันเลย mixing ดีมากนะครับ เรียกว่าไม่ต้อง LDAC นี่ถ้ามันมี LDAC เมื่อไหร่นะ ซื้อเลยนะ <laughs> คือแบบไอ้เหี้ยแบบ AAC นะ แต่เคลียร์มากแบบดี แต่ว่าออกทางขุ่นหน่อยเพราะว่าย่านแหลมมันอะไม่ค่อยเด่นต้องบอกว่าย่านแหลมมันไม่ค่อยเด่นนัก ซึ่งไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวไป EQ เอาแล้วกัน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ว่ามวลมาดี มวลดีมาก snare ปุ๊เลยปึ๊บแบบไม่ได้แบบโป้งโป้งกวงกวงอ่ะ มันมาแบบเป็นเนื้อเลยอ่ะ เบสเบิร์ดอะไรแบบเคลียร์ไม่ตีเลย mixing ดีมากดีมาก stage ก็ออกไปทางกว้างหน่อย แต่ว่าพอมันขุ่นอยู่มันก็จะรู้สึกว่ายังไม่ออก ซึ่งขุ่นในที่นี้ไม่ได้ฟังดูแย่นะ ขุ่นในที่นี้คือ เพราะว่าย่านแหลมมันทำหน้าที่ยังไม่เต็มที่ อันนี้คือข้อที่ยังติดแต่ว่าไม่ได้เรื่องใหญ่ เพราะว่ามวลแม่งดีมาก mixing ดีมาก เอาครับ เพลงที่2นะครับ รีวิว 2 ของ FIIL CC Nano ไอ้ CC Pro มันเหมือนกันเลยเหมือนไอ้นาโนเลยอะคือไอ้เพลงแรกก็จะรู้สึกว่าแหลมไม่มา ไอ้เพลง2อ่ะพอมันสาดแหลมเข้ามามันก็มา แต่ก็บางเนื้อเสียงบนเนี่ยบาง แล้วกลางเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเสียวจะบาดเนี่ยก็ยังเป็นอาการเดิมคือเสียวจะบาดเหมือนกัน แต่ถามว่าเอาอยู่ไหมยังอยู่ ทุกอย่างยังอยู่ในเกณฑ์คือฟังสนุกอยู่ฟังดี mixing ดีมาก mixing ดีมาก เรียกว่าดีมาก เอาอยู่นะ แต่ว่าความจะบาดเนี่ยข้อเสียมันคือถ้าคุณฟังนานๆแล้วมันจะล้า เอาจริงๆแล้วหูฟังนะสำหรับเรานะสองย่านเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ตีกันแล้วมันชัดเขาเรียก rhythmic มันอะมันดีอะมันก็จะฟังแล้วรู้สึกดีย่านแหลมเนี้ยก็ประมาณหนึ่งอันนี้มันอยู่ที่ของราคา บางทีแพงๆมันดีตรงนี้ ต่อไปนะครับเรามาฟังเพลงที่3ครับ
I fell for you has gone away to another place.
อ่ะรีวิวที่3 FIIL CC Pro นะครับ คล้ายๆนาโนเหมือนกันเลย เรื่องเดียวกันคือมันแบบพอมันเจอเพลงที่มันแผดๆเงี้ย มันก็จะบาดเอาจะบาดเราเหมือนกันนะ คือเสียวๆ แต่พอเข้า band ปึ้งก็รู้สึกว่าคาบลูกคาบดอกเส้นๆ แต่คือสิ่งที่ไม่หายไปเลยก็คือ mixing ดี balance ดี stage ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า กลายเป็นว่าเราเชื่อ 2 เพลงหลังแล้วกัน เพลงแรกอาจจะไม่ได้ตอบ โจทย์ทั้งหมด เพลง 2 ถ้าเกิดเราเจอ 2 กับ 3 แล้วเนี่ย น่าจะ ตกลงใจได้ว่ามันจัด color เกินไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิด EQ เนี่ยควร EQ ความ color ลง ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ให้มัน color น้อยลงหน่อย แต่ว่ามวลมันยังพอมีให้จัดลงเค ต่อไปนะครับเราก็จะมา test ไมค์กันก่อนแล้วเดี๋ยวจะค่อยมาสรุปนะ ฮัลโหล test 1 2 1 2 1 2 ไมค์จาก FIIL CC Nano นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 test test 1 2 1 2 test จากไมค์ของหูฟัง FIIL CC Pro 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะหลังจากการ test ไมค์นะครับ ทั้งคู่จะมี character เหมือนกันเลยนะครับ มันจะก้องก้อง เหมือนอยู่ในโอ่งอ่ะมันสะท้อนมากเลยอ่ะอันนี้ไม่รู้ว่าใช้งานจริงก็อีกเรื่องนะ แต่ว่าเอาอันนี้อัดเข้ามาเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ่งมาก แต่ว่าเราเป็นคนไม่ซีเรียสเรื่องนี้ <laughs> อ่ะ เรามาสรุปกันเลยดีกว่าครับ ตัวที่1นะครับก็คือเจ้านี่ FIIL CC Nano นะครับ วัสดุดีมาก วัสดุแบบในราคานี้อ่ะกับหูฟังเนี้ยมันแบบเกรด A เลยนะ คือไม่มีอะไรให้ติอ่ะคือมันดูแข็งแรงแล้วก็สวยหมด คือทรงเราอาจจะแบบยุคถึงนะ <laughs> คิดถึงยุค ninety ไปหน่อยละ ไม่ได้ชอบดีไซน์มัน100%นะแต่ว่าด้วยวัสดุด้วยความเรียบร้อยเราเป็นคนชอบความเรียบร้อยอ่ะ ไม่หลุด อันนี้ดี เสียงดีเสียงเนี่ยออกไปทางจัดจ้าน แต่ว่าเอาอยู่มากคือ mix สิ่งที่สำคัญที่สุดของหูฟังที่เราชอบคือ mixing นะครับ มันจัด mixing มา balance ดี mixing ดีนี่จบทุกอย่างแบบ work จะติดก็แค่เรื่องย่านแหลมที่ แหมมันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวไป EQ เอาละกันอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจัดจ้านไม่แนะนำให้ฟังเพลงที่มัน จัดจัด dance หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเหนื่อยมันไม่ใช่อะไรหรอกมันจะเหนื่อย ฟังมากๆอ่ะหูมันจะล้า AAC ก็เอาอยู่แล้วเลยนะ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับส่วนอันต่อมาก็คือ FIIl CC Pro นะครับเหมือนกันเอาข้อที่1ก่อน วัสดุ อันนี้วัสดุเกือบจะดี แต่ไม่ดีไม่ใช่เกือบจะดีแต่ยังไม่ดีครับคือรู้สึกว่าถ้ามันได้เท่านาโนดีมากคืออันนี้มันมีความแบบคล้ายๆใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยมันเนี่ยความนะเนี่ยความเนี่ย ไม่แน่นของมันมันยังมี ก็เลยตัดคะแนนตรงนี้ถ้าจะตัดก็อันนี้มี wireless charge นะครับ นี่นะเขาติดไว้ <laughs> ยังไม่ได้แกะ wireless charge มีให้แล้วก็ ANC ใช้ได้ transparent ใช้ได้ ไม่ทั้งคู่เนี้ยถือว่าอยู่ใน range ของการใช้งานปกติที่ไม่ได้แบบโอ้โหว้าวหรือแบบมันจะมีทำเหี้ยอะไรอะไรเงี้ยไม่ก็เสียง ถือว่าดีเหมือนกับ CC Nano เลยคือ mixing ดี mixing ดีทุกอย่างโอเคมีมวลมีอะไรมาหมดเลยแต่ว่าติดเรื่องนี้เหมือนกันคือความ color ของมันเนี่ย อาจจะต้องลดลงมาด้วยการ EQ ลงมาหน่อยแล้วก็โดยธรรมชาติของมันด้วยก็คือโดยธรรมชาติของมันก็จะไม่เหมาะกับเพลงที่มันแบบจัดๆแบบ dance ฟังได้ไม่ได้ฟังไม่ได้นะแต่ว่าอาจจะล้าหูจะล้า เอาล่ะเรามาให้คะแนนดีกว่าครับเริ่มจากตัวนี่ FIIl Nano ครับ อันนี้แบบไม่รู้จะตัดอะไรเลยจริงๆของเขาดีมากด้วยราคาด้วย วัสดุด้วยเสียงเราให้ไปเลยครับ9คะแนน โอ้โห ดีถือว่า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยนะคือติดตัด1คะแนนตรงที่เรายังรู้สึกถึงความ color ของมันที่แหมถ้าเกิดมันพอดีนะเหมือนที่เราฟัง Nothing Ear มันจะพอดีกว่านะ อ่ะสำหรับนี่นะครับ FIIL อะไรวะ <laughs> FIIL CC Pro ชักงง เอาไปเลย8 ครึ่งครับโอ้โห ที่ให้นะ1ราคาคุ้มค่า2เสียงดี ติดก็คือเรื่องวัสดุที่ไปไม่สุด เหมือนแบบเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยมึงทำนาโนได้ขนาดนี้ทำไมไม่ทำนี้ให้ดีอะไรเงี้ย แล้วก็เสียงที่ color ไปก็คล้ายๆนาโนเหมือนกันก็ขอตัดสักครึ่งคะแนนไม่งั้นก็จะถือว่าเป็นหูฟังที่ดีมากเหมือนกันนะในระดับราคาเท่านี้แล้วก็มีฟังก์ชันนู่นนั่นนี่ให้ก็สำหรับวันนี้นะครับลองไปตัดสินใจกันดูว่าคุณเหมาะกับแบบไหนนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นรีวิว สำหรับวันนี้นะครับพบกันใหม่ได้ในหูฟังหน้า